สวัสดีครับเฮียศรีกรุง ผมฉัตรนะครับ วันนี้มีคำถามจะมาถามเฮียว่าทำไมถึงมีการเรียกเก็บเบี้ยประกันเพิ่มในภายหลังครับ
เหตุผลที่มีการเก็บเบี้ยเพิ่มในภายหลังรถที่ต่ออายุไปแล้วบางบริษัทยังไม่สามารถตรวจสอบดูว่า รถคันนี้เนี่ยนะ มีเกิดเหตุเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเขา ให้กรมธรรม์มาแล้วแล้วก็มาตรวจสอบทีหลังว่ารถคันนี้เนี่ยนะ มีเกิดเหตุ ก่อนประกันหมดอายุแล้วก็เป็นฝ่ายประมาทด้วยทำให้บริษัทเสียหายบริษัทก็จะเก็บเบี้ยเพิ่ม กับรถคันนั้นอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับนะกรณีที่คุณไปเพิ่ม อุปกรณ์อย่างเช่น คุณไปเพิ่มอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สมันก็ทำให้มีการเสี่ยงภัยมากขึ้นนะคุณก็แจ้งบริษัทประกันภัยว่าคุณติดตั้งแก๊สชุดนี้ สามหมื่น สมมตินะบริษัทก็จะคำนวณเบี้ยว่าถ้าเกิดติดตั้งแก๊สตรงนี้ออกมาเนี่ยนะมันก็จะมีการคุ้มครองอุปกรณ์แก๊สขึ้นมาในวงเงิน สามหมื่น เบี้ยก็จะถูกเพิ่มขึ้นเลยครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่บริษัทเก็บเบี้ยเพิ่มหลังที่กรมธรรม์ออกแล้วนะก็คือบริษัทตรวจสอบแล้วว่ามีเคลม หรือมีการติดอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเช่นติดตั้งแก๊สอุปกรณ์แก๊สทุกอย่าง ก็จะมีผลคุ้มครองต่อเนื่องไปเลยครับ โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ